มันอยู่ไกลแท้
มันย่านเนาะ
เสร็จแล้วตัวพูน
เข้าไปใกล้ที่ตัวผู้สิบินมายุมหัว มันไม่กล้าเยอะ
เบิ่งของดีครับเบิ่งของดี
บ้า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  คิดลมบ่ล่ะคน
แต่แวดแต่แวด ตัวแม่บ่เนี่ย
ตัวแม่อวบไข่คุณตัวผู้บินอยู่ กอไผ่
กาตัวนะ
น่าจีลูกพาลูกมาบิน นกกระเบ้าคือ
หัดบิน
เออพาลูกนกกระเบ้ามาบิน
ปุ่น ปุ่นตัวหนึ่ง หวงค่ะ ปุ่นปุ่น ไม่งามปะ มาแล้วเรียนมาใส่แล้วเรียนมาใส่แล้ว เจ้าของเห็นน่ะเด้เห็นบ่ตัวเห็นบ่
นี่บ่
เออจะไปเฮ็ดจะไปเคลียร์มัน นี่ละ โอ้ยมันดำเลยตัวมันสิบอเลยเด้เนี่ย
อืม สองอาทิตย์แล้ว
คาดว่าน่าจะแม่นตัวนี้ นะครับเนี่ย นี่คือหมอนน่าจะแมน ต้องมาเบิ่งอีกที่ อันนี้ไข่สาม ลูก ฝนมันหวง เสียงห้องกับมวล อันนี้คือ แต่แวดแต่แวด กำลังอวบไข่ อันนี้ตัวแม่ ตัวผู้ห้องอยู่โพ้นโพ้น บินอยู่โพ้น อันนี้คือไข่นก กระแตแว่แวด ซองเบิงเพื่อพอหมอนเนาะ เสียงห้องกระมวลนะครับ เดี๋ยวค่อยมาจอบเรื่อยๆเพื่อได้ของดี เพื่อเพิ่นให้ของดีเนาะ โอเคครับผม ค่อยไปเจอกันอีก อี พี หน้าเนาะครับตอน ตอนอวบ ตอนมันออกลูกตอนมันฟักนะครับ ค่อยมาเบิ่งเรื่อยๆสองสามมื้อค่อยมาเบิ่ง เพื่อได้ของดีนะครับ